เรื่อง ดาบสขี้โกง ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวันเมืองสาวัตถี ทรงปรารภกับพระภิกษุสงฆ์ผู้มักหลอกลวงรูปหนึ่ง ได้ตรัสเป็นนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในเมืองพาราณสี มีฤาษีโกงผู้หนึ่งเป็นดาบสหลอกลวง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ภายใต้การอุปถัมภ์ของพ่อค้า เขาสร้างศาลาให้ดาบสและปรนนิบัติด้วยอาหารอันประณีต ด้วยเชื่อว่าดาบสเป็นผู้ทรงศีล จึงนำทองคำร้อยแท่งไปฝังไว้ใกล้ๆศาลาที่ดาบสอาศัย เพื่อให้ดาบสช่วยดูแลรักษา และดาบสก็พูดให้เขาเกิดความสบายใจว่า ขึ้นชื่อว่าความโลภในสิ่งของของผู้อื่น บรรพชิตไม่มีเลย เวลาผ่านไปสองสามวัน ดาบสได้นำทองคำไปฝังไว้เสียที่แห่งอื่น แล้วย้อนกลับมาในวันรุ่งขึ้น ฉันอาหารในบ้านของพ่อค้า แล้วกล่าวคำอำลาว่า อาตมาอาศัยท่านอยู่นานแล้ว ความพัวพันกับพวกมนุษย์ย่อมมีเป็นธรรมดาการ พัวพันเป็นมลทินของบรรพชิต ฉะนั้นอาตมาจึงขอลาไปก่อน แม้พ่อค้าจะอ้อนวอนอย่างไร ก็จะไม่อยู่ท่าเดียว พ่อค้าจึงกล่าวว่า ไปเถิดพระคุณเจ้า ข้าพเจ้าจะไปส่ง จากนั้นพ่อค้าก็ตามไปส่งถึงประตูบ้าน ดาบสเดินไปได้หน่อยนึง แล้วก็เดินกลับมา พร้อมยื่นหญ้าเส้นหนึ่งให้แก่พ่อค้าแล้วกล่าวว่า อ่ะ มันติดชฎาของอาตมาไปจากชายเรือนของท่าน ขึ้นชื่อว่าอทินนาทาน ไม่สมควรแก่บรรพชิต จึงทำให้พ่อค้าเลื่อมใสดาบสขึ้นไปอีก แล้วพ่อค้าก็คิดว่า โอ้ ดาบสท่านนี้ไม่ถือเอาสิ่งของของผู้อื่น แม้เพียงหญ้าเส้นเดียว โอ้ พระคุณเจ้าช่างเคร่งครัดเสียจริงๆ ทันใดนั้นก็มีบัณฑิตคนหนึ่ง ได้ไปที่ชนบท และเพื่อต้องการหาสิ่งของ เขาจึงได้พักแรมอยู่บ้านพ่อค้าคนนั้นด้วย และเห็นเหตุการณ์นั้นพอดี จึงฉุกคิดได้ว่า ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ ที่ดาบสนี้ถือไป จึงได้ถามพ่อค้าว่า ท่านได้ฝากอะไรไว้กับดาบสไหม พ่อค้า พ่อค้าจึงเล่าเรื่อง ที่ฝากให้ดาบสดูแลหลุมฝังทองคำหนึ่งร้อยแท่ง บัณฑิตจึงบอกให้พ่อค้ารีบไปตรวจเช็คดูว่าหายหรือไม่ เมื่อพ่อค้าเข้าไปตรวจดูปรากฏว่าไม่เห็นทองคำ จึงรีบมาบอกเรื่องราวกับชายบัณฑิตคนนั้น แล้วทั้งสองก็พากันติดตามเพื่อไปจับดาบสคนนั้นมา ทุบบ้าง เตะบ้าง ให้นำทองคำมาคืน เมื่อพบทองคำแล้ว ชายผู้เป็นบัณฑิตจึงพูดขึ้นว่า ดาบสนี้ขโมยทองคำหนึ่งร้อยแท่ง ยังไม่ข้องใจ กลับมาข้องใจในเรื่องเพียงเส้นหญ้า แล้วกล่าวคาถาว่า ถ้อยคำของท่าน ช่างไพเราะอ่อนหวานสนี่กะไล ท่านรังเกียจกระทั่งเส้นหญ้าเส้นเดียว แต่เมื่อขโมยทองคำไปตั้งหนึ่งร้อยแท่ง กลับไม่รังเกียจเลยนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน